ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของยามาฮ่า ในการวิเคราะห์ทิศทางตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย โดยในปีพ.ศ. 2569 นี้ ยามาฮ่าวิเคราะห์ครับว่า รถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มครอบครัวของทุกยี่ห้อ ซึ่งก็มีทั้ง Honda Yamaha และ Suzuki จะมียอดขายปรับตัวลดลง โดยอ้างอิงจากยอดขายตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ยอดขายรถครอบครัวมีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 52% แต่ว่าจบปี 2568 ที่ผ่านมา เหลือยอดขายเพียง 40% ของตลาดทั้งหมด ชัดเจนนะครับว่า ยอดขายของรถครอบครัว หายไปถึง 12% ในช่วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมา ในขณะที่กลุ่มรถออโตเมติกของทุกค่ายรวมกัน เมื่อปีพ.ศ. 2564 มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 43% ผ่านมา 4 ปีก็คือจบปีพ.ศ. 2568 ยอดขายรถออโตเมติกเพิ่มขึ้นจาก 43% เป็น 58% ชัดเจนนะครับว่ารถออโตเมติกนั้นกำลังเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี และในปีพ.ศ. 2569 มีแนวโน้มครับว่า รถออโตเมติกจะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 60% ขึ้นไป ขณะที่รถครอบครัวจะลดต่ำลง เหลือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมหลายท่านที่ไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่า อินโดนีเซีย เวียดนาม 2 ประเทศใหญ่ ที่มียอดขายสูงสุดอันดับ 3 และอันดับ 4 ของโลก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมารถออโตเมติก มีส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 80% มองกลับมาที่เมืองไทยของเราวันนี้ อนาคตมีแนวโน้มครับว่ารถออโตเมติกจะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไปถึง 80% ก็ได้ในอีกหลายปีข้างหน้า ซึ่งในขณะนี้รถรุ่นเรือธงของยามาฮ่าก็คือ Grand Filano Hybrid ซึ่งทำยอดขายได้สูงสุดอันดับหนึ่งของยามาฮ่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยมีตัวเลขการขายปรับสูงขึ้นทุกปีทุกปี ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2565 Grand Filano Hybrid มียอดขายรวมทั้งสิ้น 97,000 คัน ปรับเพิ่มเป็น 101,000 คัน และ 105,000 คัน จบปีพ.ศ.
2568 ปิดตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 117,000 คัน และในปีพ.ศ. 2569 นี้มีแนวโน้มครับว่า ยอดขายจะปรับตัวสูงขึ้นเกินกว่า 120,000 คัน โดยยามาฮ่าวางแผนจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี จะมีการสื่อสารไปยังผู้บริโภคหรือผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ผ่านทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อตอกย้ำความนิยมของ Grand Filano Hybrid โดยวางเป้าหมายครับว่า จะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดของ Grand Filano Hybrid ขึ้น 30% ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยใช้กลยุทธ์ในการสร้างตลาดใหม่ การขยายฐานลูกค้าใหม่ และการรักษาฐานลูกค้าเดิม ต้องบอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง และถ้าเราเจาะลึกลงไปในกลุ่มของ automatic แฟชั่นไม่เกิน 125 ซีซี ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง 180% โดยในปีพ.ศ. 2564 รถ automatic ขนาด 125 ซีซี มียอดขายรวมทั้งสิ้น 171,000 คัน แต่ว่าในปีพ.ศ. 2568 ผ่านมา 4 ปี ปรับเพิ่มสูงขึ้นเป็น 477,000 คัน เท่ากับว่าเติบโตมากขึ้น 180% ข้อมูลเชิงสถิติเหล่านี้คือความจริงครับ มันสามารถวิเคราะห์ถึงแนวโน้มตลาดในอนาคตได้ว่าจะไปทางไหน ก็ไม่น่าแปลกใจที่ยามาฮ่าจะมีการวางแผนทำกิจกรรมทางการตลาด มากมายนับพันครั้งตลอดทั้งปี ถ้ามองย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2568 ยามาฮ่าจัดกิจกรรมที่ร้านค้า 6,700 ครั้ง คุณผู้ชมลองคิดครับว่า ปีนี้ยามาฮ่าจะมีการจัดกิจกรรมอีกมากมายกี่พันครั้ง โดยยามาฮ่ามีการรวบรวมสถิติยอดขายจากการจัดกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นในปีที่แล้วถึง 37,000 คัน โดย Grand Filano Hybrid ยังคงเป็นพระเอกของยามาฮ่าตลอดทั้งปี มาดูกันครับว่าปีนี้การตอบรับของแฟนคลับยามาฮ่าในเมืองไทย จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ จบเดือนมีนาคมหรือไตรมาสแรกของปีนี้ ก็คงจะพอวิเคราะห์ได้อย่างแน่นอนครับ